ทางนี้ใกล้กว่า ออกได้เนอะมอไซค์วิ่งอยู่เนี่ย นี่รีวิวตลาดเช้าหนองเขียวนะครับ อืม อ่าเช้าเช้ามาก็จะเป็นฝุ่นแดงๆหน่อยนะชาวบ้านมาขายของกัน อืม นี่กี่โมงกันนะ ดูซิกี่โมง เจ็ดโมงครึ่งตลาดจะวายแล้ว อืม อันนี้ข้าวโพด ฟักทอง อืม สบายดี ขายอะไรครับ
ไปเมาอยู่เฮือนไปยื้อ
หัวแห้ว
เงินเฮาเข้า
แห้วนะครับ หวาย อืมผักสดๆเลยนะชาวบ้านก็เอามาขายกันนะครับนี่ ผักจะเยอะนะครับ หัวปี นี่นะนี่อะไรเนี่ยหนู อันนี้หนูหรือกระรอกครับ ตัวอะไร
หนู
หนู เอาทำไมไฟมันฟันมันยาวกว่า เหมือนดูยาวกว่าหนูเลยเนาะเหมือนกระรอกเลย มันลอกกระแต <laughs> มีปลานะครับ โหปลาแดงน้ำโขง โอ้อย่างนี้ขายยังไงครับเนี่ย
โลนึง
โลละ
แสนหก
แสนหกอืมคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนี่ยแสนหก
แสนหกกับ ร้อย
ร้อย
ร้อยปลาย
สองร้อยกว่าบาท เออใช่สองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบเนาะประมาณนั้น ตัวใหญ่จัง <laughs> โอ้โหหอมหอมกินก็มีนะครับ
ลองนกชื่อจังเวลาเรื่องมาก ว่าแล้ว
ตลาดเขาก็น่ารักน่ารักนะ ขายของกันให้ดูมีกบด้วย ครับ <laughs> โอ้ปลาดุกนะครับ ขายกันสดๆเป็นๆเลย
นี่นะทุกคนทุกคนทุกคนยาด้วยเราเนี่ย บ้านพี่ที่
<laughs> สบายดี อยากรู้ว่าหมูที่นี่เขาขายกันยังไงนะ
ไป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 
ทำไมในข้าวผัดมันมีหมูน้อยจัง อืมวะควาย ควายโลละเท่าไหร่ครับ
โลนึงแสนสาม
แสนสาม โลละแสนสามถูกกว่าปลานะควาย ปลาแดงขายโลละแสนหก มีหมู สบายดี หมูโลอะไรจ๊ะ แปดสิบพัน อืมครับ โอ้ หมูถูกกว่าควายเนาะ <laughs> ครับ อ่า ที่นี่ควายแพงนะครับ ควายโลละแสนสาม ปลาแสนหก หมูแปดสิบพันนะ หมูแปดหมื่น นี่ก็เป็นขนมพื้นบ้าน เดี๋ยวนี้ยังไม่สุดเลยเธอ อันนี้ลูกอะไรนี่
ก็ยังว่าลูกเจ้าซื้อแล้ว
ลูกเตยเหรอ ลูกอะไรครับเนี่ย
เออ อันนี้แม่นอันมังนัดป้านี่เขาว่า
ฮะ
ดีเจ็บอัน
ดีเจ็บมักไหลังเจ็บตับอืมเขาว่าเป็นอันนาเป็นอันเดอเป็นมักเฮงแล้วต้มกินนี่
มันเป็นลูกอะไรต้นเตยป่ะ หรืออะไร
อืมอืมอืม
เตยภูเขาอะเหรอ
เออเออเออแม่น
อ๋อ เตยเตยยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆอะนะใบใหญ่
เตย เออเออเออแม่นแล้วบ่ นี่
ๆ แก้ แก้เจ็บตับ
อืมเขาว่าตัวเฮาเฮาก็ตัวเพิ่นไปโตเขาว่าเฮาก็บ่ฮู้เขาว่าเอามาต้มกินอันนี้ต้านมักเฮงต้านเจ็บตับว่าซั่นเขาว่าเฮาก็บ่ฮู้
อืม ครับ <laughs>
เขาว่าตัวเฮาเฮาก็ตัวไปโตอีก
ครับ <laughs> พริกเม็ดเบ้อเร่อเลย อืม ปื๊ด มีของกินด้วย <laughs> สบายดี อืม ข้างในข้างในนี่ก็จะดูเหงาเหงาหน่อย คน คนเดินข้างนอกกัน <laughs> อืม <laughs> สบายดี <laughs> ผัดหมี่ งาขี้ม้อนนะครับ อืม ขนม อืม หมูยังถูกเลย โลละแปดสิบ เอ้ย แปดหมื่น แปดหมื่น
ป่าไม่ไกลมัน ป่าแต่เมื่อ
อืม กบ
อะไรเพื่อได้
<laughs> กบย่าง
เราจะค่อยมาพี่เด้อ
<laughs> ไก่ไข่หงส์ไหมนะ <chuckles> ลองเดินออกทางนี้ดูมั่งนะ ทางเลี้ยวซ้ายน่ะ <chuckles> สบายดี <chuckles>
ไม่เป็น เออแม่บ่อยากเอามาไม่
ไปทางนี้ดิ <chuckles> ไก่ ไก่ ปลาร้อย ปลาแสนหก
ก็เบิ่งหั่นล่ะบ่
หมู สบายดี ไก่นี่ขาย เป็ดเหรอครับ
เป็ด
ขายไงอะครับ
ไข่ตัวหนึ่งละแสนสี
ตัว่ละแสนสี่
โดย
มีแต่เป็ดอย่างเดียวที่นี่ไม่ค่อยมีไก่เนาะ
มีหมดแล้ว
อ๋อ
มีแต่หมดแต่เช้าๆ
ครับ อ๋อ นี่แต่ละวายแล้ว แล้วถ้าไก่มันตัวเท่าไหร่อะครับ ขายเป็นตัวเหรอ
ขายเป็นตัวตัวละแสน
ตัวละแสน อ๋อ ไก่บ้านเนาะ นี่อันนี้เป็ด อ๋อ และขอบใจหลาย <chuckles> ผักเขาสด ไก่หนึ่งแสน ก็ไม่แพง ตลาดเขาน่ารักนะ วายไปหลายแผงแล้วนะนี่ แสดงว่าขายกันแต่เช้ามืดนะ แล้วดูดิท่ามกลางหมอกนะ ท่ามกลางทะเลหมอกนะ ขายของกันนะท่ามกลางหมอกอ่ะ คนที่อยู่บนยอดเขาก็จะเห็นข้างล่างนี่เป็นทะเลหมอก อืม โอ้โห อืม มันเกลียวเหรอ โอ้โห ยังไม่ได้เผาเลย <chuckles>
อันนี้อันนี้ย่างแล้ว
อ๋อ นั่นย่างแล้ว อันนี้ยังไม่เผาเลยเนี่ย <chuckles>
ไปทางไหนทางนี้ใกล้ปาง
ก็ใกล้ก็ใกล้อะใกล้แต่ลองเดินเล่นไหมล่ะ
ไกลไหม
ก็เนี่ยซอยนี่ไงซอย อืม จบรีวิวนะฮะ ตลาดสดเช้าหนองเขียวนะครับ นี่ ตลาดน่ารักน่ารักตอนเช้านะครับ